ใครอยากเติม Robux คุ้มๆหรือกดผล Blox Fruits King Legacy ผมแนะนำร้านนี้เลย เอฟ ดี แซด Shop บริการกดผล Blox Fruits King Legacy rate เก้า หรือเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate เก้า คุ้มๆเป็นเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี game pass แบบอื่นด้วย แล้วก็เติมเกมแบบอื่นเช่น Free Fire อาร์ โอ วี อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ ขั้นต่ำ rate เก้าโคตรคุ้ม อย่าลืมไปใช้กันด้วยล่ะ สวัสดีทุกคนนะ อย่าลืมวันนี้นะครับผมจะไปเล่นกับเพื่อนผมในเกม กระโดดให้ตรงรูกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะ โอเคนะทุกคน ไปเข้าเกมกันเลย ผมกำลังเข้าเกมเพื่อนผมนะ
อุ้ยอุ้ย
พี่อยู่สีอะไรนะ
สีน้ำเงิน
โอเค เดี๋ยว map กระโดดให้ตรงรูเมื่อกี้ถ่าย Blox Fruits ไปใช่ไหมแต่วันนี้เรามาเล่นกระโดดให้ตรงรูกันนะ แน่
สวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านวันนี้อยู่กับช่องกัน Channel
ไม่ใช่ พากินพิมพ์แก้วเว้ย
กับช่องพาคิดจิมแก้ววันนี้จะมาถ่ายคลิปกับกัน Channel
มันเป็นอะไรกันทุกคน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเสนอช่องผมบ้างนะ โอเคก็สวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็ช่องการ Channel นะครับ อยู่กับ map ที่ชื่อว่า กระโดดให้ตรงรูนั่นเอง โอเคไหม แล้วตอนนี้ผมก็ไปเปลี่ยนชุดมันเป็นสีน้ำเงินนะ แล้วก็เล่นกับเพื่อนผมเหมือนเดิม เมื่อกี้ถ่าย Blox Fruits ไปนะ เพื่อนผมมันก็เปลี่ยนโมเดล แล้วผมก็เปลี่ยนโมเดลเป็นสูตรผมแดงสุดน่ารัก
ไม่ไม่น่ารักเลยไม่เป็นไปไม่ได้เอ้ย
เป็นไปไม่ได้ แต่ผม อันนี้นะครับ เพื่อนได้เป็นเป็นไปไม่ได้แล้ว เองอยู่ทีมอะไร น้ำเงินเหมือนกันเหรอ เหมือนกันเลย
อ้าวน้ำเงินได้หนึ่งแต้มเห็นไหม
เออ น้ำเงินเก่งเนาะ
น้ำเงินเก่งจริงอะ
เออ น้ำเงิน <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวตาต่อไปนะครับ
น้องอยู่ที่น้ำเงินกัน
ใบหน้าที่น่ากลัว มันน่ากลัวตรงไหน
น่ากลัว
อืม น่าจะจริงแหละ
อ่าน่ากลัวจริงไม่เข้าไปในท้อง
เคียโอเค ตอนนี้นะครับผมเหลือเหลือทีมเดียวนั่นก็คือสีฟ้านั่นเองนะครับ ไม่ใช่ โอเคดีที่ไม่อาจจะอยากได้ตัวเองบ้างอะ วิทีมเราได้ได้อยู่นะ
มันกลัวไอ้นี่มันกลัว
อะไรน้ำน้ำน้ำฟีโต เพื่อน <laughs> เพื่อนเกือบตายแล้วทุกคน เคลียร์ไปเลย
คืออะไร
เพื่อนเกือบตายแล้ว เพื่อนเกือบตายแล้วเดี๋ยวผม อันนี้คือลูกบอลเหรอทุกคน
Easy
น่าจะลูกบอลจริงแหละ อุ้ยด่านกล้วยวะทุกคน อันนี้คืออะไรอะทางไปไหนวะ เดี๋ยวตามคุณผู้หญิงไปเลย เอ้าก็ทางเดิมนี่หว่า อันนี้ชุดของ Robux นะครับ อันนี้คือชุดของ Robux นะ ผมแต่ผมไม่ซื้ออะเดี๋ยวขอเติม Robux ก่อนค่อยมาซื้อนะสิบสี่ Robux
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมอืม
โอเค อันนี้ยาก อันนี้ยากใครได้ โอสีแดงขอให้แพ้ เออ ยิกากไปเลย เอ้ยทุกคนเพื่อนแพ้นะครับ ผมให้กำลังใจทีมอื่น
ฮะฮะให้เราใจทีปืนโอเค
ให้นิดนึงแต่แต่ให้ทีม
สีแดง
แต่ให้ทีมตัวเองเยอะกว่า แต่ให้ทีมตัวเองเยอะกว่า มากกว่าทีมอื่น
ว้าย
สู้ๆอันนี้ง่ายมาก
ยังไง
ก็มันง่ายจริงอะ โอ้ นอนเลยเหรอ เพื่อนรัก สีเหลือง สีเหลืองบ้าง L O L
เอ้ย
อ้าว ปกติ ปกติปกติติงติง กระโดดเพื่อน เออ เอ๊บ งำ
ยำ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 เราอยู่สีเหลืองอ่ะทำไมเราอยู่สีเหลืองอ่ะ
ตามผมละ สอง สองคูณสองเท่ากับสี่ง่ายๆ ชิวๆ นี่ผ่านเย่ เคลียร์ด่านเลย
สองสี่แปดเลย
เราชนะ
สองสองมันการสองสองมันแปด
เฮ้ย เอ็มอยากให้เราผ่านเหรอ
ไม่ก็สองสองมันแปด
ก็มันได้สี่จริงๆ
สองสาม สองสามเป็นห้า สองสามเป็นห้า
เฮ้ยเพื่อนสี่สี่สี่
ก็บัวสี่
เอ้ยสองคูณสองเท่ากับเก้าสิบขอทุกคนดูนี่นี่นี่เก้าสิบนะอัจฉริยะ <laughs> สี่
ลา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 
อ้าวสวยแล้วทุกคนทีมเราจะได้ง่ายไหมอย่าหัวร้อน กิบกับกูกิบกับกูมันง่ายจังเลย
ลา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 
ไอทีม
อะไรนะครับ ก็มันกดมันกดไม่ได้อ่ะเออนี่อ่ะ
เกมเกมเกมไหมทุกคนทุกคนดูนี่ดูนี่ลูกบอลสีเขียวเฮ้ยเฮ้ยไอ้ผมจะตายอะไรอะไรวะเนี่ยอ้าวโดนัท
อุ้ยการเล่นเพื่อเห็นไหม
ลูกอันนี้คือลูกบอลโดนัทยังมีรู้แต่เมื่อไม่ แพ้
เมื่อไม่รู้จะมีใจ
ทีมพวกเราชนะ
มาแล้วก็มา มาที่มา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 
ทีมที่ชนะนั่นก็คือทีมแดงนั่นเองวู้
เย้
อ่าทีมที่ชนะก็คือทีมเหลืองนั่นเองนะตาต่อไปมาเลย
เย้ เย้ทีมเหลืองชนะเย้
เองก็ชนะเองก็ชนะโตโต้รู้ป่ะทีมเหลืองชนะเองก็ชนะไงรู้ป่ะทีอะไรก็ผมเองสีเหลืองอะ
ก็ผมมึงสีแดงไอ้เหี้ย
ก็สีแดงสีแดงก็ชนะ
ปากดิ กันกันดูปากดิกันกันเราขอดูปากกันหน่อยเราขอดูปากกันหน่อย
เอ๊ะ
โอ้ยปากมีเด็กก็โอ้ยปากมีกับส้นตีนโอ้
อย่าเปลี่ยนปากเลย
โอ้ไม่ปากเหม็นนี่กับส้นตีน อะไรวะ
เป็น
โอ้ยก็ ไม่ไม่น่าด่าเพื่อนเลย
<laughs> ตัวขอให้ผ่าน
ด่าเพื่อนเลยกู
เองบอกว่าปากเพื่อนอย่างกับส้นตีนเองเองเนี่ยเองโดนเองเองได้รูปปากเห็นไหม
โอ้ย
เองได้รูปปากจริงอ่ะใช่ไหมล่ะ
มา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 
ต่อไปสีเหลืองโดนมากนะครับ หัวใจปีศาจที่รักเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไปต่อยหน้ามึงพรุ่งนี้แหละ
สีเหลืองชนะ จะเจอพลังทีมเราเก่งเราเก่งการกระโดดมากเลยนะเพื่อนรัก
โอ้แม่งเก่งจริงเหรอแม่งเก่งนี่ไม่ ก็ยังไม่ผ่านเลยแม่ง
ไม่เก่งไม่ได้เก่งจริงหรอกพูดเล่น
อ่ะตกน้ำเลยกันตกน้ำเลยตกน้ำเลย
เลยเราอยากผ่าน
ตกน้ำเลย
เอ้าไอ้เตอร์เอ็งบอกให้เราตกน้ำเห็นไหมตกน้ำจริงเลย
อย่าให้เชื่อปะกายไอ้กันเจ้า
เมื่อกี้เรายืนบนหัวใจอ่ะ
Let it go Let it go
เฮ้ยทีมเหลืองขอให้ชนะนะ นายเก่งมากๆ
ทีมเหลือของให้ขอให้ชนะด้วย
ชนะชนะเซอชนะเลย เย้ เก่งมากเก่งมากอยู่ทีมพวกเราแน่เลย
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะพาเดี๋ยวเดี๋ยวกันรู้ไหมถ้าเปิดเทอมขึ้นมา กันถ้าเปิดเทอมขึ้นมาเราพวกเราไม่ได้อยู่กับคุณนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อยปากกันพูดจริง
ฮะ ฮะ
เรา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 จะไม่ลืมความรู้สึกนี้ต่อไปเราต่อยแม่งเลย
ฮะออด
ถ้าพวกเราขึ้นป ห้าเราจะไปต่อยหน้ากันแล้วพูดจริงเลย
เอ้ยผมหนีพี่ลูกพี่แล้วครับเดียว มาต่อยกันไหมล่ะวะ
ไอ้ที่
นี่แน่
ที่คนอื่นมีม็อบเนี่ยโอ้แม่งแค่นี้ก็ยังต่อยให้เป็นอ่ะกันนะ
ก็มันต่อยยังไงเกมนี้ไม่มีให้ต่อย
แต่ไงก็ต่อยให้เป็นอยู่ดีอ่ะ
แล้วเอ็งต่อยเราเป็นไหมล่ะเอ็งเราต่อย
ต่อยไม่ได้เลย
นี่ผู้หญิงสุดที่รัก
แม่งโคตรโง่
เฮ้ยเพื่อนเรานะเอ็งอย่าว่าเขาดี
เพื่อนไหนอ่ะ
เวทีรอบที่สอง
ใครเพื่อนมึงอ่ะ ใครเป็นเพื่อนมึงอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
ใครเป็นเพื่อนมึงอ่ะเออ
อ้าวโดนโดนด่าสังงั้น ตาต่อไปนะคะมันจะเป็นตาของพวกผมนะใช่ไหมทุกคน
ใครขอให้ขอให้สีขอให้เราชนะคนเดียว
ใช่เหรอ
รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่ชี้
โอ้ยสามคนด้วย โอ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มาได้ไง เงียบเฮ้ย
ขอให้ชนะคนดี
โอ้กระโดดอะยาก
อืมปกติง่ายจัง
มันก็ต้องเดินเชื่อมเพลงอะ ชนะได้ไง
<laughs> ไม่น่ากด โอ้โห เฮ้ยเกมนี้เก่งเก่งจังเลย
กันดู
อะไรอะไร เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับผม
เอ้าการการดูเสื้อเราดิ
อ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมอย่าลืมกันด้วยนะถ้าอยากดูต่อถ้าอยากดูเพิ่มอีกไปดูที่ช่องพาคินพิมพ์แก้วนะแต่ตอนนี้คลิปผมขอปิดแล้วอย่าเมมเต็มซะก่อนบาย